โอ้โห สุดยอดครับเจ้าป่า Nottingham Forest เอาชนะแมนซิตี้แชมป์เก่าไปได้ นี่แหละ โอ้โห ค่อยสมกับทีมที่อยากจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าหน่อยนะครับสำหรับเจ้าป่า Nottingham Forest นะ วันนี้เนี่ยคู่แรก Premier League เป็นเกม Big Match นะในพื้นที่ ยูเอฟ่า Champions League นะ ก็จริงก็แย่งกันแหละนะครับ ระหว่าง Nottingham Forest กับ Manchester City ก็ต้องมาต่อสู้การแข่งขันกัน แล้วก็แม้ว่าโอกาสยิงจะไม่ได้เยอะกว่า ซึ่งผมว่าก็เป็นอะไรที่เราคาดเดาได้นะแมนซิตี้จะ control เกมภาพรวมได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะจริงๆมันก็เป็นทีมใหญ่นะ แม้ว่าปีนี้จะไม่ได้เข้าฟอร์มเข้าฝักก็ตาม แต่ก็คงจะเป็นเกมอะไรทำนองนี้นะ แต่ว่าฝั่งของ Nottingham Forest เนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้ครับ ประตู หนึ่งศูนย์ เนี่ยมาจากคาร่ามัสซันโอดอยครับ ตัวรุกนะ ที่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้เรื่อยๆนะ วันนี้ก็สามารถที่จะยิงประตูเอาชนะแมนซิตี้ไปได้วันนี้ Forest เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ นี่ก็ถือเป็นชัยชนะนัดสำคัญที่ช่วยนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าคู่นี้เขาแย่งๆพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ถูกไหมฮะ ก็อยู่ในอันดับที่สามและก็อันดับที่สี่ คือด้วยชัยชนะครั้งนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้ฝั่งของ Nottingham Forest เนี่ยมีแต้มเหนือกว่า Man City ถึงสี่แต้มนะครับ แต่ที่เรียกได้ว่าเท่เจ๋งกว่านั้น เออ นี่ถือเป็นชัยชนะของ Nottingham Forest เหนือ Man City ครับ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โอ้โห ตั้งแต่ปีเกิดผมเลยนะ มันนานมากเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย โอ้โห ก็ยินดีด้วยครับ ถ้าหากว่าสุดท้ายทางด้านของเจ้าป่าสามารถไปเล่นใน ยูเอฟ่า Champions League ได้ พวกเขาก็คู่ควรนะกับฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ขณะที่ Man City แชมป์เก่าก็ยังคงต้องเรียกว่าคำหาฟอร์มการเล่นระดับท็อปต่อไป แต่ผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าสุดท้ายเนี่ยเรือใบสีฟ้าจะยังคงได้ไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าอยู่ดี ก็รอติดตามกันต่อครับสำหรับพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ